เรื่องหลอนก่อนนอน เรื่องเล่าที่จะตามมาหลอก จนคุณไม่กล้าหลับตา แม่นาค พระโขนง วัดมหาบุศย์ แม่นาค พระโขนง ตำนานรักอมตะที่ความตายไม่อาจพรากจาก เรื่องผีสุดคลาสสิกที่ไม่มีใครไม่รู้จัก เล่ากันว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในปลายรัชกาลที่สาม นายมากมีภรรยาชื่อนางนาค ทั้งสองอยู่กินกันย่านพระโขนง ระหว่างที่นางนาคตั้งครรภ์นายมากถูกเกณฑ์ไปรับราชการ นางนาคต้องอยู่ลำพังจนถึงวันคลอด แต่ลูกไม่กลับหัว ทำให้นางนาคเสียชีวิตพร้อมลูกในท้อง กลายเป็นผีตายทั้งกลมที่น่าหวาดกลัว ชาวบ้านนำศพไปฝังที่ป่าช้าวัดมหาบุศย์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป นายมากกลับจากทหาร ก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่กับนางนาค โดยไม่รู้เลยว่าภรรยาของตนเสียชีวิตแล้ว ชาวบ้านพยายามบอก แต่เขาไม่เคยเชื่อ จนวันหนึ่งนายมากเห็นกับตาตัวเอง ตอนที่นางนาคทำมะนาวตกลงไปใต้ถุนบ้าน แล้วเอื้อมแขนยาวผิดธรรมชาติลงไปหยิบ นายมากจึงรู้ความจริงว่า ภรรยาที่อยู่ข้างกายเขานั้น แท้จริงคือผี เมื่อถูกเปิดเผย นางนาคอาละวาดไปทั่วพระโขนง ชาวบ้านต่างหวาดกลัว จนในที่สุด สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีต้องเข้ามาปราบ ท่านสะกดวิญญาณนางนาคด้วยการนำกะโหลกศีรษะส่วนหน้าผากมาทำเป็นหัวปั้นเหน่ง เพื่อเก็บพลังวิญญาณเอาไว้ ปัจจุบันตำนานยังคงอยู่ที่ศาลยานาค วัดมหาบุศย์ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่ฝังศพแม่นาค ผู้คนยังคงไปกราบไหว้ ขอพรด้านความรัก โชคลาภ ขอลูก และแม้กระทั่งเกณฑ์ทหาร ตำนานนี้ยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องผีไทยที่เล่าขานและไม่มีวันถูกลืม